ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปกินข้าวหลามวันตายายกันนะครับ พอดีปีนี้ทองแดงไม่ได้ช่วยเผา กินอย่างเดียว ไปครับ ลุย ไปครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทองแดงมานี่เลยครับ มาแลเผาข้าวหลามกันหลาพี่น้องเนอะ นี่แหละครับ พรุ่งนี้ก็วันส่งตายายแล้วครับ ประจำปี 2568 นะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 แรม 15 ค่ำ เขาทำเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้บุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ปู่ย่าตายายเราที่ว่าเราไปรับกันไว้วันก่อนนั่นแหละครับ รอบนี้ไปรับกันแล้ว หลังจากรับก็ต้องส่งเลยครับเพื่อนๆ ของนี้นะครับ ก็เตรียมตัว เตรียมเผาข้าวหลาม เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เขาบอกว่าคนสมัยก่อนเขาบอกว่า มาตอนมาก็มา แล้วก็ตอนกลับเราก็ต้องเตรียมของเตรียมกับข้าวให้ได้ ให้ปู่ย่าตายายเราเอาไปทำกินกันนะครับ นี่แหละครับ ประเพณีที่เขาทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ก็หลายๆ คนก็ยังพอรู้นะครับ แต่ทองแดงก็ไม่ค่อยได้รู้ <laughs> ทองแดงก็นี่แหละครับ พอหลายๆ คนเขาพูดก็นึกได้ อ้าว เฮ้ย พรุ่งนี้วันตายายครับ ก็เลยมาร่วมสักนิด ร่วมสักนิด ก็นิดๆ หน่อยๆ นะครับ แต่ตายายก่อนจะได้กิน คนปัจจุบันกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิมกันดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เชิญเพื่อนๆ ไปชมกับทองแดงได้เลยครับ
Salty air and endless seas. Sail away, find your way to the bay every day. Every day. Trumpets call out, synths are smooth. Find our rhythm, catch the groove. Journey onward.
นี่แหละครับ ก่อนตายายจะได้กิน ลูกหลานตายายต้องได้กินก่อนแล้วครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ส่งท้ายด้วยน้องนับตังไปกินข้าวหลามให้เพื่อนๆ ชมกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ามีอะไรต่อไปเตรียมรับชมกับทองแดงนะครับ สวัสดีครับ ทองแดงแหลงกลางครับ
โดด
สุกปะ
สุกปะ ได้ปะ
เอาละ
Waves are crashing, sun is high, seagulls flying in the sky. Sand is warm now, feel the breeze, salty air and endless seas. Sail away.